วัสดีค่ะสาวๆ พี่ใบชานะคะ วันนี้ก็มีอะไรมาแนะนำค่ะ นั่นคือ Beauty Box ค่ะ แบรนด์นี้ QoQo Box สาวๆ หลายๆ คนน่าจะแบบว่า อุ้ยพี่คะหนูรู้จักอยู่แล้วแหมแน่นอนค่ะ พี่แอบเห็นสาวๆ พี่ต้องหลายคน เยอะมากไปกดไลค์เพจ QoQo Box กันเรียบร้อยแล้ว ใครสมัครไปแล้วบ้าง แอบ inbox มาบอกพี่บ้างนะ ก็อย่างที่รู้กันค่ะ QoQo Box เนี่ยก็คือ Beauty Box ซึ่งมีหลายแบรนด์มากในเมืองไทย แต่ว่า QoQo Box ก็เป็นหนึ่งในในนั้น แล้วก็เป็นแบรนด์แรกที่เข้ามา ทีนี้พี่ก็คือเพิ่งสมัครได้มากล่องแรกค่ะ ถามว่าทำไมถึงอยากได้ เพราะว่าพี่เป็นผู้หญิงชอบทดลองใช่ไหมคะ ชอบซื้อ tester นู่นนี่นั่นมาทดลองแบบอะไรออกมาพี่ก็จะซื้อมาแล้วก็มาลองซึ่ง tester แต่ละอันก็ไม่ได้ถูกเลย แล้วมูลค่าที่ซื้อต่อเดือนอ่ะก็เยอะนะ แต่ว่ากล่องนี้แค่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทเอง แล้วก็เราจะได้ผลิตภัณฑ์ สามถึงห้า ชิ้นในนี้ให้เราลุ้นว่าเราได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันไหมว่าพี่ได้อะไรมาบ้าง อ่า ก็เปิดออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ กล่องข้างในก็น่ารักดีเนาะ สีส้ม สีสันสดใส แอบเขียนมาว่าคุณใบชา สาวโคโค่ทำอะไรก็ happy ได้ จริงๆน่าจะเขียนว่าคุณนังนู๋ ใบชานะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ข้างหลังแอบมีรายละเอียดว่าเราได้อะไรบ้างในกล่องนี้ แล้วก็มีวิธีใช้ว่าใช้ทำอะไรพร้อมกับขนาดแล้วก็มูลค่าของขนาดจริงว่าราคาเท่าไหร่ ตัวนี้ก็แกะมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันนะคะ ข้างในก็จะห่อมาอีกชั้นหนึ่งค่ะ แอบมีโบด้วย โบสีหวานมาก น่ารัก เดี๋ยวพี่จะมาทำเป็นโบผูกผมแหละ ใช้คุ้มเนาะทุกอย่างเลย ก็แกะออกมาค่ะ เขาใส่ใจกับการห่อมากเลยเนาะ แบบว่าแกะแล้วน่ารักมาก ข้างในนี้ค่ะ พี่ได้อะไรบ้าง พี่ได้ตามนี้ค่ะ แฮ่เดี๋ยวเรามาดูความพี่กันไหม ทีละตัวพี่ได้อะไรบ้าง เอาเริ่มแรกนะคะ ตัวที่พี่ปลาบปลื้มมากๆ ตัวนี้ค่ะ H ทู O plus ค่ะ H ทู O หายไปนานมากเนาะคะ กลับมาพร้อมกับคำว่า plus H ทู O plus พร้อมกับแพคเกจจิ้งสีออกเทาๆ ตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้าค่ะ ช่วยเรื่อง เอ่อ สาวๆ สำหรับสาวๆ ที่อยากมีผิวขาวกระจ่างใส หลังล้างหน้าแล้วผิวจะไม่รู้สึกแห้งตึง ตัวนี้จะเป็นเนื้อครีมประกายมุกนะคะ กลิ่นจะแนวแบบว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เนเชอรัลหน่อยอะค่ะ กลิ่นแนวอโรมานิดนึง แล้วก็ตัวนี้จะช่วยเรื่องความขาวใส ขนาดจริง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ตัวนี้พี่ได้มาไซส์ สามสิบ มิลลิลิตร ก็พี่หาดูแล้ว หลอดนี้ สามร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ พี่จ่ายไป สี่ร้อยเก้าสิบห้า พี่ได้มา สามร้อยเก้าสิบห้า แล้วชิ้นแรก ดีใจ ก็ พี่มีเคล็ดลับให้ค่ะ ลืมไปจะแนะนำให้สาวๆตอนล้างหน้าน้องๆทำยังไงกันคะ โบะบีบฟิล์มใส่มือใช่ไหมคะ แล้วถามว่าเอาครีมเนี่ย ถูก่อนไหมให้เป็นฟองหรือว่า โปะไปที่หน้าเลย อย่าพยายามเอา ครีมนะคะ โปะไปที่หน้าตอนล้างเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อครีมเนี่ยจะไปอุดตันในรูขุมขนเรา แล้วก็ทำให้เราเป็นสิวอุดตันได้นะคะ ให้บีบใส่ฝ่ามือ ผสมน้ำเล็กน้อย แล้วก็ถูจนเกิดฟองประมาณ สิบถึงสิบห้า วินะคะ ก่อนที่จะมาล้างหน้า แล้วเราก็ล้างหน้าตามปกติของเรา แล้วก็อุณหภูมิที่ใช้ในการล้างหน้าค่ะ สาวๆหลายๆคนจะแบบว่า เออใช้น้ำร้อนก่อน แล้วก็มาใช้น้ำเย็นเพื่อกระชับรูขุมขนใช่ไหมคะ ก็เทคนิคนี้ก็โอเคนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวพี่จะไม่ล้างหน้าด้วยน้ำร้อนเด็ดขาด ไม่ว่าจะหนาวแค่ไหนหรืออะไร เพราะพี่รู้สึกว่ามันทำให้ผิวเราอะกร้านมาก พี่ล้างหน้าด้วยอุณหภูมิน้ำอุณหภูมิปกติเนี่ยแหละค่ะ หรือไม่ก็ใช้ น้ำที่มัน อุณหภูมิเย็นขึ้นมาอีกนิดนึง ล้างหน้า แต่ว่าจะไม่ใช้น้ำร้อนล้างหน้านะคะ แต่ว่าเทคนิคนี้ก็แล้วแต่ใครของใครนะคะ ไปลองดูเอาละกัน ก็ชิ้นที่สองค่ะ ตัวนี้ chi ค่ะ ตัวนี้พี่ไม่รู้จัก เพิ่งรู้จักครั้งแรก แต่ว่าแอบชอบเขามากเลย เมื่อคืนแอบทดลองเทสไปแล้ว เพราะว่ามันเป็นน้ำมันใส่ผมนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาบอกว่ามันเนี่ยจะช่วย ทำให้เปลือกผมชั้นนอกเรียบลื่นขึ้น แล้วก็ปกป้องเส้นผมของคุณ จากเครื่องมือจัดแต่งสมในจัดแต่งทรงผมในแต่ละวัน คืนความมีชีวิตชีวาสู่เส้นผม เก็บกับความชุ่มชื่นได้ถึงสามเท่าเชียวนะคะ ตัวนี้พี่แอบลองเทสไปเมื่อวานแล้วพี่ปลื้มมากเลยอะ่ะ ผมไม่พันกันแล้วผมนิ่มมากเลย ซึ่งแบบว่า พี่ช่วงนี้เดินทางบ่อยเนาะ แล้วก็ไปต่างประเทศที่เป็นเมืองหนาว แล้วก็ไปอยู่หลายวัน ซึ่งทำให้แบบ ทั้งผิวทั้งผมแห้งหมด แล้วแถมบ้านพี่ทางเหนือเนาะอากาศหนาว ผมก็แห้งผิวก็แห้ง แต่แบบว่าปลาบปลื้มตัวนี้มากเลยค่ะ เขาบอกว่า เมื่อวานพี่หยดลงไปนิดนึงแล้วก็ลองลูบนะคะ นิ่มมากเลยค่ะผม แล้วก็ เขาบอกว่าไม่ต้องล้างออกนะคะ แล้วน้ำมันที่เหลือเนี่ยมาทาจมูกเล็บเราอะค่ะ ที่จะแข็งๆกับข้อศอกได้ด้วย ถือว่าคุ้มมากเลยนะ ซึ่งเราเขาบอกว่าสามารถใส่ก่อนที่เราจะจัดแต่งทรงผมไม่ว่าควรจะเรียบผมรีดผมตรงหรือว่าทำผมลอนก็ได้ค่ะ ซึ่งพี่กรี๊ดมาก เหมือนกับรู้ใจพี่เลยว่าพี่ทำผมบ่อย พี่ชอบม้วนผมลอนตุ๊กตาใช่ไหม ตัวนี้ไซส์จริง หกสิบ มิลลิลิตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทค่ะ พี่ได้มา สิบห้า มิลลิลิตร ตัวนี้ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์ แอบแพงเหมือนกันเนาะ ขวดแค่นี้เอง สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท แต่ใช้ดีค่ะ ก็ถ้าหมดขวดนี้พี่คงจะไปหาซื้อมาอีกนะคะ ชอบ ตัวนี้ เขาก็จะมีรายละเอียดให้มาด้วยค่ะ ว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนมี Facebook ด้วย เดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าอาจจะอยู่ในบล็อกก็ได้ เดี๋ยวพี่ดูให้อีกทีนะคะ ตัวที่สามค่ะ ตัวที่สามเป็นโรตี Moisture Skin Primer Pack ค่ะ ตัวนี้เป็นของโรตี เป็นของเกาหลี เป็นแป้งค่ะ พี่ได้เบอร์มาสองหนึ่งค่ะ เพราะว่าเขาทราบมั้งว่าพี่ผิวขาว สองหนึ่งของเกาหลีน่าจะขาวค่ะ สองสามของเกาหลีน่าจะเป็นคนผิวสองสีเนาะ อ่า ตัวนี้เนื้อแป้งจะเป็นแบบนี้ค่ะ สี ก็พี่ลองทาดูนะคะ ก็เนียนดีค่ะ ใช้ได้ ก็ออกจะขาวๆนิดนึง ใช้ได้เลยค่ะ กลิ่นก็หอมดีนะคะ แต่ว่าได้มาเล็กมากแล้วก็แพ็กเกจ <laughs> เขาเรียกอะไรอะ แพ็กเกจกองแกงมาก ตัวจริงของจริงนะคะ ไซส์จริง สิบสอง กรัม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ พี่ไม่รู้ตัวนี้กี่กรัม พี่ตีให้กรัมเดียวแล้วกันนะคะ ก็ตกประมาณ ร้อย เจ็ดบาทห้าตังค์ค่ะ สามตัวนี้ก็เกินมูลค่าแล้วนะคะ ตัวต่อมาค่ะ พี่ได้อะไร ได้โลชั่นค่ะ สงสัยจะรู้ พี่อยู่ภาคเหนือ ช่วงนี้อากาศหนาว เลยให้โลชั่นมาลองเล่นดู ตัวนี้เป็นของ Etude House ค่ะ เป็นโลชั่นเป็น Cotton Snow ก็คือช่วยเรื่อง ให้ความรู้สึกนุ่มเนียน เหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่ง เนื้อครีมบางเบา แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะ จริงค่ะ กลิ่นเหมือนแป้งเด็กเลย <laughs> เลยได้ความรู้สึกเด็กหรือเปล่า เพราะมันกลิ่นเหมือนแป้งเด็ก ก็ เนี่ยค่ะ พี่ปลาบปลื้ม QoQo Box เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเนี่ย เขามีให้มาให้เราว่ามันใช้อะไรบ้าง เคยไหมสาวๆ เวลาไปซื้อของเนี่ย บิวตี้อะไรก็ตามแบบซื้อครบกี่พันกี่พันจะได้ของแถมมา ซึ่งแต่ละอันน่ะ เขาแถมมาให้เราแล้วเขาไม่มีเขียนน่ะว่ามันใช้ทำอะไร ซึ่งบางทีเราก็ลืมใช่ไหมคะ อย่างตัวเนี้ยข้างหลังเป็นภาษาเกาหลีหมด อย่างบางแบรนด์เนี่ย เป็นภาษาฝรั่งเศสบ้าง ภาษาอะไรบ้างพี่อ่านไม่ออก แล้วก็ต้องแบบจำก็ไม่ได้ต้องมานั่ง search ในลุงกูดูว่าไอ้ตัวเนี้ยใช้ทำอะไร ใช้เพื่ออะไรอะไรเงี้ย สาวๆหลายๆคนน่าจะเป็นเนาะ แต่ QoQo Box เนี่ยเขาแจงมาให้ เออเราก็ไม่ลืมดีเนาะ เก็บไว้ในกล่อง ค่ะ ตัวนี้ก็คือมันจะไม่เหนียวนะคะ เดี๋ยวพี่ลอง test ให้ดู เนื้อครีมก็ กลิ่นเหมือนแป้งเด็กอย่างที่บอก เนื้อครีมก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็ นิ่มๆดีค่ะ นุ่มๆ เป็นขนาดเล็กก็เหมาะกับพกพาไปข้างนอก ดูตัวสุดท้ายที่พี่ได้ค่ะ Sparkle White Toothpaste ตัวนี้สาวๆหลายคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว พี่ใช้ตัวนี้อยู่แล้วของเขา เพราะว่าช่วยให้ฟันขาว ฟันขาวมันดีนะคะ เวลายิ้มแล้วมันมีเสน่ห์ดีเนาะ ตัวนี้ก็ได้ไซส์จริงเนี่ย ร้อยกรัม ร้อยยี่สิบบาท ตัวนี้พี่ได้มาตัว ยี่สิบ กรัมค่ะ ยี่สิบ กรัมก็ตกประมาณ ยี่สิบแปด บาท ก็พี่รวมมูลค่าหมดละ กล่องนี้พี่ได้มาประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาท <laughs> คุ้มค่ะ เกินราคาละ พี่จ่ายไป สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท ก็ยังไงสาวๆก็ลองไปหาเล่นดูนะคะ แต่ว่าก็บอกไว้ก่อน บอกไว้อยู่แล้วว่า อะไรที่พี่แนะนำมาเนี่ย ก็คือมันดีสำหรับพี่ก็เห็นสาวๆน้องๆหลายๆคนก็ไปซื้อตามบ้าง อะไรกันบ้าง แล้วก็มา inbox บอกพี่ว่าดีจังเลย ใช้ดีอะไรเงี้ย พี่ก็ดีใจนะคะ ที่น้องๆซื้อตามแล้วก็ปลาบปลื้มสิ่งที่พี่ใช้ ก็พี่อาจจะไม่ใช่ beauty blogger ที่ไม่ใช่บล็อกเกอร์สิ พี่เหมือนกับว่าเป็น เป็นพี่สาวมาคุยกับน้องๆมากกว่านะคะ อะไรดีพี่ก็มาแนะนำให้ เหมือนกับว่ามีน้องๆ inbox มาเยอะมาก ถามนู่นถามนี่ พี่ก็เลยบางครั้งพี่ก็ขอตอบเป็นคลิปไปเลยดีกว่าเนาะ ก็จะได้เปิดอ่านเปิดดูกันเลยทีเดียว อ่า วันนี้ก็แอบคิดว่าสาวๆหลายๆคนติดอยู่ในใจ ชุดอะไรคะ Morning ค่ะ แอบมีสาวๆหลายๆคนถามหาอยู่ตัวนี้ ตัวนี้น่ารักมาก ชอบมากจริงๆค่ะ เห็นน้องเช้าบอกว่าเป็นผ้าไหมของฝรั่งเศส ซึ่งเห็นมีคนมาตามหาหลายๆคน แต่ว่ายังไม่เคยเห็นผู้ใดปล่อยออกมา ซึ่งตัวนี้มีน้อยค่ะ หนึ่งในนั้นอยู่ที่พี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ให้ดูนะคะ พี่ชอบก็คือแพทเทิร์นคอแบบนี้ ก็คือหลักของการแต่งแต่งกายค่ะ พวกคอเปิดเนี่ย หนึ่ง ทำให้หน้าเราดูเล็กลง สอง ทำให้หน้าเราสวยขึ้น อันนี้เป็นทริคเล็กๆนะน้อยๆนะคะ สำหรับการเลือกเสื้อผ้า ส่วนผ้าชีฟองเนี่ยค่ะ จะทำให้เราดูบอบบางลง ดูแบบหน้าทนุถนอม แล้วก็แขนพี่เป็นคนชอบแขนตุ๊กตาอยู่แล้วค่ะ คิดว่าน้องเช้าน่าจะรู้ ผ้าของกระโปรงจะเป็นแบบนี้ค่ะตัวนี้ พี่เคยรีวิวไว้ในเพจแล้วนะคะ ถ้าอยากเห็นรูปก็ไปลองตามหากันดูนะคะ แล้วยังไงแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ พี่นังนู๋ ใบชาค่ะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบพี่ก็ให้กำลังใจพี่บ้างนะคะ กดไลค์กันบ้าง บ๊ายบายค่ะ